สวัสดีครับผม
อันนี้มันลองกองหรือมันอะไรเนี่ย
ลองกองค่ะ
ลองกอง งอออกแล้วทุเรียน
ชิมได้ค่ะ
โอ้ทุเรียนพันธุ์อะไรเนี่ย
ทุเรียนหมอนทองค่ะ
โอ้น่ากินนะที่ตลาดเล็กๆนะน่ารัก ชุมชนนะ เราก็มาที่นี่บ่อยนะ มีของกินเยอะเลยนี่ไข่เจียวร้านนี้น่ากินมากเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูนี่เอาเลยนี่น่ากินไหม
ไข่เจียว10 บาทค่ะผู้ว่า
กี่บาทนะ
10 บาทค่ะ
ฮะ10 บาทเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
อาหารคน้เมือง
มีแบบอาหารเลือกได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะได้ใส่ได้ทุกอย่าง
คนใส่อะไรไปกะเพรานี่ใบโหระพา
โหระพา
ใส่โป๊มีไหมเนี่ย ต้องมีใส่โป๊ต้องมีใส่โป๊ขนมหวานนะครับสาธุครับ
ไม่มี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า นี่ขายอะไรเนี่ย
ขายแซนด์วิชค่ะ
มะม่วงกวนเหรอนี่
ค่ะมะม่วงกวนค่ะ
ทำเองเนี่ย
ค่ะ
ทำเองไหมตอนนี้
อันนี้ทำรับมาค่ะ
โอ้ ดีครับน่ารักดีน่ารักไม่ตลาดนึกว่าอยู่ต่างจังหวัดนะเนี่ย บรรยากาศมันเหมือนกับตลาดต่างจังหวัดเลยนะ น่ารักดีนะ
ใจกลางเมืองเลย
เกี๊ยวกุ้ง มีของเล็กๆก็มีชุมชนอยู่สักกี่หลังคาเรือนนะ อันนี้อยู่หลังสน.ลุมพินี
หลังสนฮะ
จริงๆแล้วอันนี้แต่ก่อนบ้านอยู่นี่นะเพราะพ่อผมเป็นสาวใหญ่ลุมพินี
ครับ ครับ
ที่ถูกฟันคอมาแถวนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับน่ารักเลยว่ะน่ารักครับอ่ะโอเคสวัสดีครับทุกคนสบายดีนะ
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ค่ะกินข้าวด้วยกัน
ค่อยๆไป
ครับเอานี่
โอ้มีคนชวนกินข้าวด้วย สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สบายดีทุกคนนะสวัสดีจ้าไปทำงานเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ได้จ้ามาเลยจ้าอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ข้างในซอยนี้เหรอ
เอสดูไป
มาจ่ายตลาดนะ
ขอบคุณนะคะ
โอเค มาตรงไหนกันนะโอเค
ตอนนี้